สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับอาหาร Whole Food ค่ะ ในหัวข้อ ข้อดีของการรับประทานอาหาร Whole Food หรือ Plant Based Diet นั่นเอง เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ อาหาร Whole Food หรือ Plant Based Diet คือการรับประทานอาหารพืชเป็นหลักในรูปแบบใกล้เคียงธรรมชาติ เป็นหนึ่งในแนวทางการรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพค่ะ ข้อดีของการรับประทานอาหาร Whole Food 1. ระบบย่อยดี คือการรับประทานอาหาร Whole Food ที่มีพฤกษเคมี วิตามิน เกลือแร่สูง จะทำให้ระบบย่อยกลับมาทำงานเป็นปกตินั่นเอง 2. ลดน้ำหนัก เพราะอาหาร Whole Food เป็นอาหารไม่ปรุงแต่งหรือปรุงแต่งน้อย จึงช่วยระบบเผาผลาญลดน้ำหนักได้ดีค่ะ และ 3. ลดโรค คืออาหาร Whole Food จะทำให้ร่างกายได้รับไขมันน้อยลง ลดการสะสมสารพิษ เพิ่มภูมิต้านทานโรคอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ